ตอนนี้ก็ถึงฟุกุโอกะแล้วครับ ยังไม่ตื่นเลยคนนี้ วันนี้ก็โชว์แค่ คิว อาร์ Code ของ Visit Japan ที่กรอกมา
ถึงแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็ไม่
ฟุกุโอกะ นี่ป๊าป๊าก็เรียกแท็กซี่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ หน้า airport เลย โอ้ ไปโรงแรมกัน ตอนนี้ก็อยู่ในแท็กซี่นะคะ นี่เรามาดูหน้าตาแท็กซี่กัน นี่ ตอนนี้กำลังจะไปโรงแรม ดูเด็กๆในรถตอนนี้ อือหือ นะครับ
Okay, check please. One, two, three, four, five, six.
โอเค
Six yeah, and go.
ระวังรถนะ โอเคป๊าป๊า โรงแรมของเรานะคะ มีตู้กดน้ำ อาเชยเดินออกมาจากโรงแรมนะคะตอนนี้ เราจะไปขึ้น รถไฟใต้ดินกันนะเธอเคยนั่งหรือเปล่า
อาจจะรู้ใต้ดินแบบนั้น
เคย
ใต้ดินแบบที่ที่ที่มันอยากนอนข้างล่างอ่ะกินอ่ะ เหมือนกันเลย
เฮเชน หน้าหายไปหมดแล้วครับ ไปหรือเปล่า อืม กล้าเหรอ
อย่าอันนั้นเป็น
ถึงแล้วมาชิบะครับ
เดี๋ยวเราจะไปรอรถบัสตรง่เครื่องเดี๋ยวตรงข้ามไง
ไม
โอเค เราจะไปรอรถบัสกัน ข้ามมาแล้วครับ ลงจากรถบัสแล้ว อยู่สถานีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่ได้ไงพี่ยา
ราเมง อิชิรัน
เมืองฟุกุโอกะก็เป็นต้นตำรับเลย ราเมงข้อสอบ โอ้โห มีคิว ถึงคิวแล้ว นี่เลือกเสร็จแล้วครับ กด ปังหนึ่งหมื่น ก็มาไม่ใช่ว่าจะได้กินเลยนะ มาต่อคิวต่อ นั่งแล้วครับ นี่ อันนี้คือที่เราสั่ง
อุ่นมากแล้ว
ที่ตู้ ไข่
แกะไข่รอเลยแล้วกัน
นี่มีป้ายบอก รสชาติคล้ายๆ เซเว่นอัพ มีลูกแก้วด้วยอ่ะ เป็นไง
อ๋อเป็นน้ำโซดา
ไม่ เหมือนเซเว่นอัพมันหวานด้วย ให้ลองชิมดิ นี่อันนี้ทำอะไรครับ โอ้แกะไข่ นี่ ก็ไม่เผ็ด อ๋อ โอเคแล้วนะคะ นี่อาหารของเรา นี่ ไข่ด้วยยังไม่ได้ปอก ของอาเธอร์ ไม่ใส่พริกครับ มีถ้วยเด็กด้วย เอเทนอน หมอป้าก็ได้แล้ว เสร็จแล้วครับ เข้าเซเว่นกัน ขนม ข้าวปั้นต่างๆ อาหาร
君が教えてくれたこと、冷たい雨降る夜にも満天の星がきらめくよ。雨雲の上には別れがいつか訪れる。その時僕は君に感謝する。さよならの言葉は笑顔で、きっとありだけのありがとう。Let me say it again. Oh happy day, Oh happy day. 君と出会った時から毎日が sunny day。 Oh happy day。 Oh
ได้ระวัง
Fill us with the light, oh, fill us with the light of day. ただいまサウンドチェック中でございます。本番よじ、噴水の後スタートでございます。よろしくお願いします。Come on, choir!
Check it the vibe, joyful, joyful, loving. I saw that in my life, I put number four, because it's the one that I can't know. That's what I wanna go.
So I have grown with the count and understanding that I go with the keep, so now what's the many? Come on, you tell me,
come on.
Now we see, cause all I know is that I know is G O D, you know G O D.
Hey, hey, you know what you want, D.
G O D.
Come on, come on, you know what you want, D. Please.
Come and join the chorus, the mighty, mighty chorus. Reach the morning star's begun. The one of love is
So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and new one just begun. So this is Christmas. I hope you have fun. Near and the dear one, the old and the young. Let's hope it's a good one. So this is Christmas, so we can go strong, rich and the poor one. The road is so long. So happy Christmas for black and for white, yellow and red one. Let's stop all the fight. A very Merry Christmas, Happy New Year. Let's hope it's a good one.
しないので、大丈夫そうですかね。
โอเค รอรับนะคะ สั่งเสร็จแล้ว มาแล้ว
ไม่ไม่อยากวันนี้เธออยากเอาวันมา
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ หนอนเหรอ โอ้
อันนี้ หน้านะ ตัวละ
เราด้วย สามร้อยหกสิบด้วย ถ่ายนานนาน ที่พักจะเหมือนหอพัก นักศึกษาเลยค่ะ แต่เข้ามาแล้วแบบ อื้อหือ ดีมาก วางรองเท้า ห้องน้ำ โอ้ย ห้องน้ำมีเครื่องซักผ้า แต่ก็ไม่ได้ซักหรอก นี่ มีอ่าง ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ ห้อง อะไรนะ ชักโครก นี่ นึกว่าคอนโด มันก็คือคอนโดนั่นเอง ตู้ใหญ่ ทาแดน ห้องนอน โอ้โห ห้าฟุตสองเตียงเลยค่ะ น่ารักมินิมอลมาก โอ้โห ดีมาก กรูม ถ้าจอง โอ้ มีเตียงเพิ่มอีก สุดยอด มีเตียงผ้าปูเพิ่มอีก ย่านใจกลางเมือง Tenjin ร้านค้าเพียบ อารมณ์เหมือน อะไรอะอยู่สยามเลยอยู่ นอกจากไฟจะปรับได้สามระดับ
อันนี้ใช่ห้องน้ำ
ยังมีโปรเจคเตอร์ออกมาจากโคมไฟด้วยครับ
ใช่ห้องน้ำใช่ไหม
อ่ะ เลือกเลยเด็กๆ กดน้ำด้วย แล้วก็เริ่มเป็น โอ้โห ควันออกปากแล้วค่ะตอนนี้
เอาออกจากโรงแรมอีกแล้ว และอันนี้มันค่ำมาก แล้วก็
ค่ำมาก
อันนี้เราจะไปดูกันดั้ม หุ่นยนต์ตัวใหญ่
เราจะไปดูกันดั้มแล้วเราก็จะไปดูเทศกาลคริสต์มาสด้วยอะเธอ
ใช่ โกโก้ร้อนอ่ะโก
ที่ไปกดตู้ กดตู้ได้โกโก้ร้อนเหรอ
โกโก้ร้อน
โอ้โห ไอเทนก็กดได้
ข้าวโพด
ข้าวโพดร้อน
เอาแล้วนี่ เปิดโกโก้กินก่อน
คนเยอะทุกร้านเลย ร้านอะไรเนี่ย คนก็เยอะ ไหนดูเอเทนหน่อย นี่ อันนี้คือร้านเป็นข้าวสอบอีกร้านหนึ่ง ป๊าป๊าเห็นฮาเล่ครับ โอ้ ไปงาน
คนเยอะนะเธอนะ
คริสต์มาสกันครั
ข้าวคั่ว
บ ข้ามถนนข้ามถนน
คุณคุณ
เอาเธอเร็ว
จับมือมา จับ
มันแค่นี้คือมันมาเก็ต นี่ นี่สอง
ดูคนสิเยอะมาก ว่าเธอถ่ายกับซานตาคลอสนะ โหดู สวยมาก อ้าวเธอ ไปไหน โอ้ เอเทนก็ยังคงหลับ คิวเยอะมาก เขาก็คิวเยอะแล้ว ตอนนี้เราต้องไปหาต่อคิวกินอะไรกันแล้วอ่ะ มันจะไม่ต้องต่อจัดกันเลย ไอ้เฮ้ยอยากกินมัชเมลโล่ต้องไปต่อแถวอ่ะ ไม่ปีนลูกชายไม่ปีน โอ้โหเธอดูสิใหญ่ขนาดไหนเธอเอามือเธอมาจับดูสิโอ้โห มือเธอเล็กไปเลย หันหน้ามาหน่อยหน่อย โอ้โห
หมอน เธอนั่งกับลูกก่อนเลย
โอเค
เดี๋ยวเขาก็เหยียบไปเองนะ เธอนั่ง
ここからの時間はもう一方、私の大先輩でもありますスペシャルなエムシーをお迎えしたいと思います。ディージェーのトギさん。
メリークリスマス。ああ、よかった。
โอ้มา มา มีตังค์ใช่ไหม มามีหนึ่งร้อยบาท เราต้องหาให้เจอยัง
Way oh, no, you're gonna be up and down, oh, no, you're gonna be up and down. You said that you need you beautiful way. You're the king of S S M, oh, no, you're gonna be up and down, oh, no, you're gonna be up and down.
ส่วนอาหาร ฮอทดอกยักษ์ครับ ไปซื้อโกโก้มัชเมลโล่มา เพิ่งรู้ว่าไวน์ร้านนี้เป็นร้านไวน์ร้อน นี่ได้คิวแล้วค่ะ
使って
เออไม่จับลูก นี่ได้มาแล้วครับ อันนี้โรยช็อกโกแลต โอเค bye bye มาร้าน ระหว่างทางกลับบ้านนะคะชั้นสี่
อันนี้อันนี้บ้านของ
กินเซน
ชื่อร้านกินเซนเหรอ กินเส้นเหรอ
กินเซน
เรียกไปบ้านเรา
ร้านเชฟก่อนกลับบ้านอีกสักหน่อย ครับ นี่ไงคลิป มาแล้ว ทูโทนและ คือที่นี่เสมอ อันนี้คือให้แบบให้เงินอย่างนี้เลยเหรอ จ่ายเงิน โอ้โห ทอนเงินทางนี้ เธอ ทีหลัง later.